สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันอยู่เถียงนากลับมาแล้ว ถือว่าแล้วแหละ กลับมาฮอดเถียงนาพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็ไปเล่นอีกแล้วเด็กน้อยบ่กินข้าวบ่
มาเด้อพะยามาเด้อ
มากินข้าวไวๆ มากินข้าว มากินข้าวไวๆ
เอาเด้อพะยาเด้อมาเด้อ
ถือว่าเขาก็ไปซอยเวียกเขาเจ้า แล่นมาเอาผักกาดโดนเลยนะ เป็นนายใส่พี่น้องเอ้ยก็คือ
มาเชิญเลยเนาะเขาขวบก็ชวนเชิญเลย
นายใส่ คนที่ป้อนไข่แล้วก็คนที่ย่อผ้าขาวนั่นแหละพี่น้อง
สองคนบ่
หึ
สองคนดิ
สองคนก็คนทั้งฝ่ายหญิงก็คนหนึ่ง
อืมนี่ว่าอะไร
สันก็มาแบ่งกันคนละครึ่ง
สองคน
แบ่งสันกันคนละครึ่ง ก็คือได้สิ้นสันของสิ้นสันงัวน่ะพี่น้องครึ่งหนึ่ง ทั้งฝ่ายหญิงก็ได้ครึ่งหนึ่ง นายสายฝ่ายหญิง
ถ้าผู้หญิงถือว่ายังย่อคนพาเขาเข้าไป
หึ
ถ้าผู้หญิงที่ย่อเขาพาเขาไข่นะ
หืม ย่อมาแต่เฮือนเจ้าบ่าวไปแล้ว ไก่เขาเป็นหยังเมื่อคืนจะสิตายไปแล้ว
หอยมันจะว่าแมวบ่จะ
มีหยังเตะมาเนี่ย
ตัวนี้ข้อก็จะขาดเขาเตะมันติ
เออ
มีตัวเตะ มาข้อคิวข้อคู่ ข้อปากข้อเตะ
จะเป็นได้ได
ได้บ่ผักกระโดนเอามา
นั่นแหละพี่น้อง แล้วไป อันนี้ก็เป็นนายไส้ก็คือแล้วไปนี่ก็ยังบ่แล้วถ้าแบบว่าสมมุติว่า เขาผิดเขาร้ายกันนี่ก็แบบว่าต้องได้ไปไกล่เกลี่ยไปถามกันอีกแล้วบัดนี้ ไปโอ้ไปลมกันกับทางนั้นสิเอาจั่งใดดี
กระโดนบ่ดูเบิดเท่านั้นชูผักกระโดนน่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ
เบิดเท่านั้น บ่เนย
ได้หูได้
เบิดแล้วผักกระโดนน่ะ
หางงัว ได้ตีน
แต่หู
เพิ่นให้มา
ตาได้อยู่
บ่
<laughs>
เนี่ย
เบิ่งเอาไปล้างลูก
นั่นแหละไปไปตักมา
ไปล้างลูก
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
ตีน โอ้ยหูดังนัวเว้า
คนจะมา
ขาด <laughs> งงเปล่าเนี่ยนะเนยอันไหนเนยไม่ทับงงแล้วลืมแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว
ลืมเป็นนะสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป่า
สบายดีเนาะเด็กน้อยก็บ่ได้ไปฟ้อนเพราะว่าบ่มีไผไปส่ง
ไปจะไปชงเนาะ
จะพูดแหละ
บ่ายโมงปลายแล้ว
บาย พอแล้ว มีใครไปชงเนาะคันว่ามึงว่าเขายังว่า มีครูได้พาไป
เอาแล้วบ่
บ่มี แต่ขาว มันเหลือขาวเลย มันก็จะเห็นระดับขาวอยู่เจ้า ตับขาวนั่นแหละ
เพื่อนคนกำลังขึ้นมาไก่ไก่
แม่นบ่ขาวบ่นี่ เอาบ่เนาะ เด้อ เอาจะลาบใส่พวกใส่พักกันนะ แล้วหมูนาวเนี่ยหมักหลาย
เมื่อเช้านี้ง่วงห้องงุ้งไหมครับ ได้ละ เปิดไฟยังสอดเปิดไฟยังเขาไปแปลง
เอา หรือว่ายังเขาได้เธอสิ
สามโจ ลายโจอยู่แล้ว สามสามสี่
เอาไปใช้
เฮ้ยขาเนี่ย
อุ้ยแต่ มันเขามาบอกเลยอ๋อ
หลอนเขาไว้มันถือมันถือง่วงก็ยังมาสอด มันสอดมันยังมันยังมาตื่นเฉย
ว่าไป
มาบันหน่อย เขาพูดว่าว่าไป ขัดสวน น่ารักเหมือนกันนะ
อืม อืม
ก็เก่งแล้ว อยากได้ง่วงแบบนี้ได้ อ่ะเขาเล่นง่วงแบบนี้ให้ลูกปลูกถ้าไปเขาอืมเบื่อได้
ลำหนาลำหลังหัวเอาไป ทำหน่อยไปต้องหน่วยที่หน้าเขาหน่อยวะ
อืมบวก
อืม
มันจะเป็ดสุด
เมื่อเมื่อมันที่
แม่นบอก มันชิบบอก
หก
มันนี่ก็แปดคำเนาะ
อ่ะหมื่นวันที่เจ็ด
อืมเก้าคำเนาะอืมก็ชิบ
วันที่เจ็ด
เอาตรงหน่อยก็ไม่ลอง
วันที่เจ็ดที่เราใช้เบอร์
บ้านใด
เอาตรงหน่อย
ต่างกันปะ
เป็นทางไหน มาเข้าไปนี่
อืมเริ่มเลยไป
น่าใช่แบบนี้
เมื่อเข้าไปหาบอก
ทางเขาบานาปัง
ฟังคนให้ฟัง
อืมเลือกขาก็สีโต๊ะไหม
นี่
อืม
จ้าเถอะ จะกินเบิดบ่
มันมันดิบตอนนี้เอาเอา
แขกมาเชิญมา
มาเชิญมาแรง
อืม อยู่แรงๆเลยไป
ให้ไปอีกบ่อยอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้
ยังห้องมาบอกดวงดาวหน่อยบอก
ไม่ใช่
มาแล้ว
มันร้องเพลงไง มันร้องเพลงมันร้องเพลงยังกด
ตอนโคเซ่
อืม
ไปครับ
เราจงน้อย มันไปน้ำมันรู้เหมือนกันเนาะ
เศร้าละ
อืม
เศร้าลำเดือนละ
นี่จะพาลอง
อืม
เออ
ดาวดวงหน่อย
อืม ชื่อ
ดาวดวงหน่อย เอองัวของจริงเลยแบบ
หืม
เอองัวมันจึง จึงอะไรนี่แหละ โอ้โหกอง โหดโหดคักโคตรเก่ง
ตัวเรียน ตัวเรียนโคโน่ว่าให้ไปส่งแล้วส่งเหรอ ทำตั้งนานเหรอ
ที่ไปคนเดียวบอก เออจะสิไปหมดแหละ
เฮ้ยพุดบ้าพุดออกมาแล้วไม่ได้นะกูกำลังพุดเบื่อไปเลย เนาะ น้ำผุ่มถั่วนะ แล้วได้เติบ
มันก็ยังยายบอกเลยอ่ะ
ได้พอโล
ไอ้น้องเสียงกะ จับ เด็ก น้อย ตอนนี้มันถอดใจละ
นี่อยู่ทำไม
ต้องทำเบิกต้องเครื่องท่าพอแรกไปขาดิ
เอาที่แกงสมากิน มันอยู่ตู้หั่น หรือว่านี่เว้ยย่างบ่ มันก็บ่มีกระดูกปานนี้ มันเอา
เออ
แกงงัว เอาเจ้า แล้วเจ้าเจ้าบ่ได้กินเยอะมาข้าวอยากมา
จะได้หลับแดงอยู่
อยากแยกเก็บหัวนั่นเดียว แม่ก็หากินมา แต่น่ะกินอยู่ เอาตึกคือกัน เบิ่งเถาถอกก่อน จ้ะ อ่ะรุ่นจะตั้งก่อน แกงใส่
เอาแม่ก็ไปดองสาว
ไม่
จะดอง
ไปเด้อมันกินแล้วอ่ะ
ก็ห่อให้
ข้าวอย่างเมื่อวะ เขาจะเมื่อบันไม้วะดอง
แล้วต้องแก่บะเป็นการเพื่อนกันบะ
คนเขาประทันไปกินซ้ำ คนกับประทันไปกิน เจ้าหากเห็น บ้านอยากมากินโมงเลยเนาะ
ว่าไปเทใครลงแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
เป็นการเพื่อนกันนะ
อืม
เขาหูได้ว่าเพื่อนที่ชมพู่นะ
เฮ้ย
ให้กินเนี่ย
เจ๊ มันบอกว่ามาหน่อยฮะ
ต้องทายอย่างอย่างซ้ำ
ต้องผู้หญิงผู้ชายหมดที่โต
ยิงมาสามสัตว์
อืมคนร้ายจ้ะ กินข้าวกะหล่ำ ทำหนักมันนั่นนะ บ่ายเลย
นอนละ ตื่นแต่เช้าหมอเล่นไปเล่นมาหมอรับ
ปุ๊กก็บ่ไปนะ
ปลุกเอา
ก็ทำทันตื่นรอบจำนะ
เก้าโมงแล้วค่ะ
มันพี่น้องจีลูกพ่อลูกหน่อยลูกพ่อคนหนึ่งเขา
ไป
บักน้อย
ปลุกรถบ่
เออ
มันจะฟุกเลย
ไม่ต้องปุ๊บมันเคย มันเคยลุกไปเช้า แห้งกระดูก
เป็นกุ๊ก
กระดูกอ่อน
มันแบบ
กินมาได้แล้วไหมครับ แกวอย่างดีนะ เอ็มกินฉีดนะ
อันนี้ก็ฉี่
อืมนั่นนั่นเนยฉีดมันบ่แม่นบ่เนย
ไป
จะบ่มักบ่
น้ำห้าวนี่ก็ฉี่คือกันเนาะนี่
อืม ไอ้บ่ลาบนี่ หือ ไอ้คือเบิ่งสิแบ่ง
นี่โลนี่โล
มันแซ่บสิเนาะ มันขมจักหน่อยบ่ขมบ่เนยนะจ้า มันเฒ่าคือขมจ้ะ
น้ำบกผม
พี่เจ้าพี่เจ้าบ่ขมจิ
ชาเด็
มันเฒ่าแล้วขมแห้ง
ชาเด็ น้ำบกผมดี น้ำบกผมว่าห้าวที่คมคมในหนึ่ง แล้วก็คมแห้งสิ
ขมแห้งสุด
ปากห้าวมันจะคมแห้งสินะ ลิ้นบดีมันจะ
ลิ้นบ่ดี
คืออะไรมันจะ นี่นะ
แล้วเดี๋ยวมาอยู่เฮือนทำไมใหญ่ไปเชอะ ไม่ใหญ่อยู่ดองคน ตั้งอยู่ดองคน แล้วมันนั่งเฮือนทำไมใหญ่เนาะ
จะให้แล้วอะ มันสั่งจะให้แล้วแบบ
แล้วเราอยู่ไหนฮะ เดินเขาว่า
ก็เราอยู่นั่นอันนี้มันยังเราอยู่
นี่ นั่นชาติว่าหนักเป็นหรอ
กันใหม่พี่น้องเอ้ย
มันดีพี่น้อง
คุณอะไรที่ก็มาหับซบเนาะพอกันใหม่
บายบาย
เงย
ป่าลุง
ครับ ทางแล้วทางที่สอง